สวัสดีครับ ผมนายวิรัช ชูสิน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียน นาทวีวิทยาคมครับ จากผลงานที่ได้ปรากฏในช่วงต้นนะครับ ซึ่งผมได้บริหารโรงเรียนสองโรงเรียน ก็คือโรงเรียนระโนดอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา แล้วก็โรงเรียนมัธยมสิริวัณวลีสองอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับผมได้ใช้โมเดลในการบริหารงานตามบริบทของแต่ละโรงเรียนนะครับ ซึ่งในส่วนของโรงเรียนระโนดนั้น เราพบว่านักเรียนมีความเปราะบางนะในส่วนของการต้องการการช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นก็เลยคิดนวัตกรรมการบริหารมาเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องดังกล่าวนะครับ ตอนนั้นได้ใช้นวัตกรรมการบริหารแบบ Trust Model ตัวที่หนึ่งก็คือตัว T นะครับโรงเรียนได้ใช้วิธีการเชื่อมโยงกับ Trust ก็คือกิจกรรมที่จะสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนนะครับ ระหว่างโรงเรียนกับคุณครู ระหว่างผู้เกี่ยวข้องทุกๆภาคส่วนนะครับ เพื่อให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ว่าเราจะดูแลนักเรียนนะครับ หรือจะแก้ปัญหานักเรียนได้ร่วมกัน หลังจากผ่านกระบวนการขั้นที่หนึ่งแล้วเนี่ยก็จะนำมาสู่กระบวนการเรื่องของ access การสร้างช่องทางที่จะเข้าถึงปัญหา ซึ่งแน่นอนว่าปัญหาที่ได้เกิดขึ้นนะบางทีมันเหมือนกับปัญหาที่ซุกอยู่ใต้พรม นักเรียนเขาอาจจะบอกไม่หมด หรือบางปัญหามันมีความซับซ้อน มากเกินกว่าที่จะอธิบายกันในในช่วงระยะเวลาอันสั้นได้ ก็จะมีกระบวนการในการสร้างกิจกรรมที่จะเข้าถึงตัวตนของนักเรียน เช่นว่า กิจกรรมห้องนี้มีรักนะก็เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่เขามีปัญหาและไม่กล้าบอกคุณครู ไม่กล้าบอกใครในในที่ที่มันจำคนจำนวนเยอะเนี่ยเขาเข้ามาพบปะนักเรียนเพื่อที่ได้พูดคุย ปัญหาในเชิงลึกแล้วก็เราวางแผนในการแก้ปัญหาร่วมกันอีกหลังจากที่เรารู้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนต้นหรือปัญหาที่มีความลึกเนี่ยเราก็เอาเข้าสู่กระบวนการวางแผนในการพัฒนา ซึ่งในประเด็นนี้ในโมเดลเนี่ย จะทำการพัฒนาไว้สามรูปแบบนะครับหนึ่งก็คือเป็นกระบวนการพัฒนาโรงเรียนก่อน นะครับเราพัฒนาโรงเรียนโดยใช้เกณฑ์ของโรงเรียนมาตรฐานคุ้มครองเด็ก ซึ่งโรงเรียนระโนดร่วมกับมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กแล้วก็ยูเนสโกได้ร่วมกัน ทำกิจกรรมนะครับมาตรฐานที่หนึ่งที่โรงเรียนต้องมีก็คือความปลอดภัยด้านกายภาพ นะเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะพัฒนาโรงเรียนให้มีความปลอดภัยสองก็คือความปลอดภัยจากบุคคลภายใน นะภายในโรงเรียนและก็ภายนอกโรงเรียนว่าบุคคลไหนที่จะมีปัญหากับเด็กหรือทำให้นักเรียนไม่ปลอดภัยก็จะพัฒนากระบวนการนี้สามก็คือการสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ พัฒนาที่สองก็คือเราจะพัฒนาตัวครู ครูจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะมีทัศนคติเชิงบวก ในทุกๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะการแก้ปัญหานักเรียนกลุ่มที่มีความเปราะบางแล้วก็ทุกๆกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแตกออกมาเป็นกิจกรรม ห้องเรียนที่มีหัวใจหรือว่ากิจกรรมคุณครูนะผู้มีวินัยเชิงบวกแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกหลากหลายที่คุณครูเนี่ยจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เห็นว่าตัวเองนั้นใช้วินัยเชิงบวกในการแก้ปัญหาเด็กนะครับ อันที่สามนะครับ นั่นก็คือการกระบวนการพัฒนา นักเรียนนะครับก็จะผ่านกิจกรรมแผนงานโครงการต่างๆที่หลากหลายที่จะมุ่งเด็กไปที่เด็กทั้งเป็นเด็กที่กลุ่มที่ต้องการการส่งเสริมพัฒนา กลุ่มที่มีความปกติ และก็กลุ่มที่มีความเปราะบางนะครับในกระบวนการ develop เนี่ย development เนี่ยเราจึงพัฒนาในสามรูปแบบที่ได้พูดถึงนะครับ เมื่อผ่านกระบวนการพัฒนาดังกล่าวแล้วเนี่ย ตัวหนึ่งที่มันมีความสำคัญก็คือกระบวนการ สร้าง self esteem นะครับตัวนี้เป็นหัวใจของของ Trust Model เลยนะครับว่าเราจะมากระตุ้นให้เด็กเนี่ยเกิด คุณค่าในตนเองเห็นคุณค่าในตนเองผ่านกิจกรรมที่มีความหลากหลายนะครับเพราะว่าเเราเชื่อว่าถ้านักเรียนเห็นคุณค่าในตนเองแล้วปัญหาต่างๆเนี่ยจะสามารถจะแก้ไขได้นะครับกระบวนการที่มีในตัว Trust Model เรื่องนี้ก็อย่างเช่นการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะครับนั่นก็คือนักเรียนเขาจะไปเยี่ยมผู้ป่วยซึ่งต้องการกำลังใจนะเขาก็จะไปเยี่ยมเอาของไปฝากเอาอะไรไปต่างๆเนี่ย ก็ได้รับ การชื่นชมและก็ได้รับการอบรมสั่งสอนหรือแม้แต่เห็นน้ำตาของผู้ป่วยก็ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดเกิดความ ความรู้สึกว่าตนเองนั้นมีค่านะครับมีค่าซึ่งนำมาสู่กระบวนการเห็นคุณค่าในตนเองแล้ว กิจกรรมอื่นๆก็อย่างเช่นการเล่นดนตรีเพื่อที่จะหาเงิน ช่วย ศพไม่มีญาติอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับผ่านกระบวนการทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ กิจกรรมในของ Touch Model นะครับซึ่งผลจากการดำเนินงานในในระยะที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับเหรียญเงินจากสำนักงานคุรุสภานะครับได้รับรางวัล ระบบดูแล ชนะชนะเลิศนะครับเหรียญทองระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับของสพทนะครับผู้บริหารได้รับรางวัล ผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเชิงประจักษ์ในด้านระบบดูแล ช่วยเหลือนักเรียนนะครับหรือว่า โอ เบก Award ระดับเหรียญทองที่สำคัญที่สุดเหนืออื่นใดก็คือนักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ภายใต้การดำเนินงานตามกรอบ Touch Model ที่ได้พูดถึงอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับนั่นก็คือบริบทของโรงเรียนมัธยมสิริวัณวลีสองสงขลานะครับซึ่ง เป็นช่วงเวลาที่มีการบริหารจัดการท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับตรงนี้โรงเรียนก็ได้คิดนวัตกรรมการบริหารนะครับเรื่องของกอดโมเดล นะครับ K O R D กอดโมเดลนะครับซึ่งเป็น นวัตกรรมเพื่อจะแก้ปัญหาการจัดเรียนการสอนนะครับตัว K ก็คือตัว knowledge นะครับ knowledge คือกระบวนการสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับในประเด็นต่างๆให้กับคุณครูคุณครูต้องมีความรู้เกี่ยวกับเนื้อหานักเรียนต้องมีความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาผู้ปกครองต้องมีความรู้นะครับคุณครูจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนการสอนนักเรียนก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนการสอนเนี่ยอันนี้เนื้อหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะอยู่ในกระบวนการ knowledge นะครับหลังจากที่เราสร้างความรู้ให้กับครูนักเรียนนะครับผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายแล้วเนี่ยก็จะนำมาสู่เรื่องของตัว O นั่นก็คือตัว Open Mind คุณครูนักเรียนทุกคนรวมทั้งผู้บริหารเนี่ยจะต้องเปิดใจยอมรับสถานการณ์ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เราจะต้องเผชิญอยู่ตรงหน้านะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดใจเนี่ยนะคุณครูกับผู้บริหารต่างๆเนี่ยเมื่อเราเจอปัญหาอะไรต่างๆเราก็จะสามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ กิจกรรม Open Mind เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการให้คุณครูได้พบปะพูดคุยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนนะครับเพื่อหาข้อคิดเห็นร่วมกันแล้วหาข้อสรุปร่วมกัน เมื่อเรา Open Mind เสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราจำเป็นที่ต้องออกแบบระบบใหม่นะนั่นก็คือตัว R ตัว Renovate System จะต้องออกแบบระบบให้มันเหมาะสมกับช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดเราไปพบปะนักเรียนไม่ได้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าน ระบบ on demand นะครับ on site หรือว่า on air นะครับหรือทุกๆระบบเนี่ยถูกนำมาใช้แล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่องของการวัดผลประเมินผลด้วยนะครับ เมื่อเราใช้ตัว R ก็คือปรับระบบเสร็จแล้วเนี่ยก็นำมาสู่กระบวนการของกระบวนการพัฒนาก็คือตัว development นะครับตัวนี้เป็นกระบวนการพัฒนาคุณครูพัฒนาระบบพัฒนาโรงเรียนเช่นเดียวกันนะครับว่า โรงเรียนก็ต้องพัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีความยืดหยุ่น และก็เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติหน้าที่ของคุณครูนะครับ ในส่วนของคุณครูเองก็ต้องพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่มีความเหมาะสมนะครับ ตัวนักเรียนเองก็ต้องมีกระบวนการพัฒนาพฤติกรรมการเรียนการสอนนะครับให้ให้เกิดความเหมาะสม ซึ่งในกระบวนการหรือว่าโมเดลแบบกอดโมเดลเนี่ยเราจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรร่วมกันในการที่จะมาเป็นกฎกติกาหรือว่ามาเป็นตัวประสานให้เราทำงานด้วยกันอย่างมีความสุข นั่นก็คือคำว่ากอดภาษาไทยนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ล้อมรอบอยู่ในในตัวกอดโมเดลที่เป็นภาษาอังกฤษว่า เค โอ อาร์ ดี นะครับกอไก่อันนี้ทุกคนนิยามร่วมกันว่ากอไก่ก็คือการที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ การทำงานอย่างให้เกียรติ ให้เกียรติผู้บริหารให้เกียรติคุณครู คุณครูให้เกียรติผู้บริหารนะครับ คุณครูผู้บริหารให้เกียรตินักเรียนนะครับ ให้เกียรติผู้ปกครองนะครับทำให้เรามีความสุขในการทำงาน ตัวที่สองก็คือออ่างนะครับออ่างก็คืออดทนอดกลั้น อย่างที่ได้พูดถึงนะครับว่า กอดโมเดลเนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ปกติ นั่นก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดนะของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะครับ ซึ่งเราต้องอดทนต่อความยากลำบากในการดำรงชีวิต อดทนต่อความยากลำบากในการทำงานนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องอดทนในการที่จะรอคอยหรือว่าคอยผลที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนนะครับ เพราะว่ามันมีความยากลำบากมากกว่าเดิม แล้วในการทำงานร่วมกันก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งนะครับ เราก็จะมีความอดทนอดกลั้น เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ อันนี้คือตัวอ่าง ส่วนตัวสุดท้ายก็คือตัวดอเด็กนะครับ อันนี้คือการดูแลซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยดูแลอะไรบ้างหนึ่งก็คือดูแลงานหน้าที่ของตนเองอย่าให้บกพร่องนะครับสองก็คือดูแลเพื่อนร่วมงานนะครับ ดูแลเพื่อนร่วมงานว่ามีสารทุกข์สุขดิบอย่างไรมีตรงไหนที่เราช่วยเหลือกันได้ก็เราก็ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็สามหัวใจสำคัญก็คือดูแลลูกนักเรียนนะครับ ให้มีความสุขในการเรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ในการเรียน ให้บรรลุเป้าหมายตามศักยภาพของแต่ละคน อันนี้ก็คือวัฒนธรรมองค์กรที่เราสร้างขึ้นมาในการในการที่จะเป็นกรอบในการหมุนกอดโมเดลที่เป็นเนื้อในอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากรางวัลที่ได้พูดถึงข้างต้นแล้ว ภายใต้การดำเนินงานตามกอดโมเดลเนี่ยยังส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆนะครับ ทั้งครูและก็นักเรียนและก็โรงเรียนนะอย่างเช่นว่าโรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ หกสิบสี่ โรงเรียนคุณธรรมสี่ดาวของสพทนะครับ แล้วก็โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสพทโรงเรียนคาร์บอนต่ำระดับประเทศนะครับ แล้วที่สำคัญผลที่เกิดกับนักเรียนระดับประเทศ อย่างเช่นว่านักเรียนได้รับรางวัลราชบัณฑิตทิติยภาสรรเสริญผู้ทำคุณประโยชน์ด้านภาษาไทยนะครับ รางวัล โครงงานนวัตกรรมระดับนานาชาตินะครับในรายการโอลิมเปียดวิชาการที่ประเทศมาเลเซียเป็นต้นครับ